ไฟบึมๆเลยครับพี่น้อง ขึ้น อ๋อ มันสิเอาเหยื่อให้บ่น่ะ แล้ว เอาแล้ว คันน้อยเอาแล้วครับ คันน้อยเอาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ Dinofish Channel ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาหาเลาะเบิ่งหม่องตกปลาชะโดครับ แก่งน้ำตอนคือเก่าครับพี่น้อง น้ำลดลงขายหลายแล้วครับ อุปกรณ์เตรียมเหยื่อมาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นอกไก่ใส่เลือด เลือดอ่อยครับพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นถุงอ่อยครับนี่ครับ สภาพหมายทางหลังเลยครับ น้ำขุ่นครับ นี่ครับ เป็นเวิ้งผักตบ กระจอยลงใกล้ๆครับ ลุ้นเบิ่งครับนี่ครับ มีโตบ่ น้ำขุ่นแฮง ไปครับ ลงเหยื่อ จังใดก็ฝากติดตามผลงาน กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกับทีมงานนะครับ พี่น้อง Dinofish Channel ครับ ลุ้นเบิ่งครับ มีโตครับมื้อนี้ ไป ครับพี่น้อง อ่อยเหยื่อลงไปแล้วครับ หม่องแหลมผักตบนะครับ เดี๋ยวสิตีลงหั้นเลยครับ นี่ครับ อกไก่แช่เลือดครับ ลุยครับ ลุย เรียบร้อยแล้วครับ สามคันครับเบ็ด สิมีโตบ่ครับมื้อนี้ เอา ลุ้นเบิ่งครับ น้ำขุ่นหลายครับ บ่ฮู้ปลาสิเข้าครับ เอา แต่ก็ลุ้นเบิ่งนะครับ คันมีโตก็ดีไป คันบ่มีโตก็กินแหวเท่านั้นครับ นี่ปลาไผ่เขาเหยื่อแล้วครับพี่น้อง ไผ่เขาเหยื่อแล้วครับ นี่ครับไผ่ทั้งหน้านี่ครับ ยังไผ่อยู่ครับ บ่เห็นเหยื่อเลยจังไหนบุนี่ เอาละครับพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว สายแลนเหรอครับ ไปแล้วครับ ออกหนาเลยครับ โอ้ไก่ใหญ่แล้ว ไก่ใหญ่เหรอ อิหยังวะ ไผ่บึมๆเลยครับพี่น้อง ขึ้น อ๋อ มันสิเอาเงี้ยให้บ่น่ะ โอ้ยขึ้นแล้ว ปาดไผ่ เอาบ่ ไผ่บึ้มๆครับส่งตัวใหญ่เลยครับ ปวดขึ้นแล้ว แล้วเอาแล้ว คันน้อยเอาแล้วครับคันน้อยเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้ว โอ้ยข้าเงี้ย วะ เอาละครับพี่น้องขั้นเอาละครับ ขั้นน้อยเอาละครับ ขั้นน้อยเอาละครับขั้นน้อย มันไหลกินมันไหลกินครับ ตัวน้อยละมั้ง มีสีสันเลยครับนี่ โอ้ ลอยกินนะ ตีไว้ตะโดนบกกินครับ ครับ สีสวยงามเลยครับนี่ กินที่เผลอ สุดยอดครับ สุดยอด อกไก่ ไฟเขาเงียเทื่อเดียวครับ เอาเลย ใส่สวยงามครับนี่ครับ ประมาณ 3 โลเนี่ยแหละ ว่าจะย้ายคันมาใส่หม่องปลามันไผ่ครับ ลอยเขาคันหน่อยเลย เอา ลุ้นต่อครับ มีแต้มอีกบ่ครับ ไป ครับพี่น้อง บางหันมีคนมาหว่านแหอยู่ตั้งข้างครับ ปลาเลยเงียบเลยครับ แต่ว่ามีหลุมหนึ่งอยู่พู้นครับ เดี๋ยวสิย่างขึ้นเทิง ไปหยอดเบิ่งครับ มันสิหยอดถึงบ่ครับ ลองเบิ่งครับ จะข้าวก็สิพากลับแล้วครับ <laughs> แดดฮ้อน ไป ไปครับพี่น้อง กลับครับ นี่นะครับ สภาพหมายมันเป็น หมายน้ำแดงๆครับ น้ำขี้ตม แล้วปลาก็เข้าหาเหยื่ออยู่ครับ ได้สองตัวครับ ตัวหนึ่ง ตัวที่สองน่ะ ว่ามันกดกล้องถ่ายแล้วมันบ่ได้กดครับ ได้สองแต้มครับมื้อนี้ครับ มื้อหน้าสิได้มาแก้มือใหม่ครับ ไปเบิ่งแต้มครับ มาเบิ่งแต้มครับอ๋อได้สองแต้มเลยครับ นี่ครับ อันนี้ตัวนี้ตัวที่สองครับบ่ได้ถ่าย ลืมกดกล้องครับ ตัวแรกครับ ใส่สามครับใส่ประมาณสามกว่าเกือบสี่ครับพี่น้อง มันหมันครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทีมงานไดโนฟิตนะครับพี่น้อง ไปครับ สุดยอดครับ อกไก่ สายเลือด เหยื่อสดไม่อดตายสองแต้มครับ